ครับก็สำหรับชั่วโมงนี้นะนะครับเรามาทำการเรียนการสอนต่อนะครับก็ ชั่วโมงนี้เราจะมาทำการเรียนนะครับในเรื่องภัยพิบัติทางน้ำนะครับ เกี่ยวกับการเกิดภัยพิบัตินะครับของทางน้ำนะครับมีอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะหน้านี้นะครับเป็นหน้าฝนนะครับ ก็ขอให้พวกเรา มีความระมัดระวังนะครับในการใช้ชีวิตนะครับไม่ว่า บ้านเราจะอยู่พื้นที่ตรงไหนนะครับการเกิด ภัยพิบัติทางน้ำก็จะ มีเกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่นะครับเพราะมีพายุมีน้ำมีฝนมีตกนะครับการเกิดอุบัติเหตุนะครับการสัญจรเดินทางทางน้ำทางเรือนะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับเรามารู้วิธีการป้องกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะให้น้องๆชมวิดีทัศน์คลิปข่าวเกี่ยวกับ การเกิด อุบัติเหตุอุบัติภัยทางน้ำนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับทำให้มีการสูญเสียนะครับ ทั้ง ชีวิตและทรัพย์สินนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นการการเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับก็ขอให้น้องๆได้ชมคลิปข่าว ต่อไปนี้นะครับ
เกิดเหตุโป๊ะเรือที่ท่าพรานนกล่มลงมาเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ ซึ่งมีผู้โดยสารยืนรออยู่ที่โป๊ะร่วมร้อยคน ขณะที่ประมาณว่าโป๊ะจะรับน้ำหนักได้ หกสิบ คน ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ มีผู้โดยสารทั้งเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่ ยืนรอเรือโดยสารที่วิ่งทิ้งช่วงเป็นเวลานานพอควร พอมีเรือเข้าเทียบท่าสองลำพร้อมกัน ผู้โดยสารซึ่งแออัดอยู่บนโป๊ะอยู่แล้ว จึงเฮโลเพื่อจะแย่งกันขึ้นและลง ด้านซ้ายของโป๊ะเป็นส่วนแรกที่ค่อยๆจมลงน้ำ ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากดังกล่าว
จริงๆแล้วไม่ใช่เรือชนโป๊นะคะเรือด่วนเข้ามาเทียบท่าปกติเรือด่วนที่เทียบท่าเนี่ยมันก็ต้องชนอยู่แล้วใช่ไหมคะท้ายเรือมันจะต้องชนอยู่แล้วแต่พอเรือเข้ามาเทียบท่าปุ๊บเนี่ยคนลงก็จะลงคนขึ้นก็จะขึ้นมันก็เลยแบบ ชุลมุนกันอยู่ตรงนี้แล้วพอดีทางด้านทางด้านซ้ายเนี่ยคนจะเยอะมากเลยอ่ะมันก็จะเอียงลงไปก่อนน้ำมันก็จะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ค่ะส่วนซ้ายนี่ลงไปก่อนเพราะว่าตอนที่ตอนที่มันจะมุดออกมาเนี่ยน้ำมันมาข้างหลังแล้วอ่ะมันครึ่งมาครึ่งหลังแล้วอ่ะ
หน่วยกู้ภัยทั้งจากกองทัพเรือ ตำรวจน้ำ เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึง และร่วมกตัญญู สำนักงานเขต แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลศิริราชและส่วนใกล้เคียง ได้ทยอยกันมาช่วยเหลือผู้จมน้ำที่ชุดประดาน้ำช่วยชีวิตขึ้นมาได้เป็นบางส่วน โดยผู้ที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้ก่อนเวลา แปดนาฬิกา มีโอกาสรอดมากกว่า ในขณะที่ผู้ที่ช่วยขึ้นมาได้หลังจากนั้น โอกาสรอดแทบไม่มีแล้ว
ทันทีที่เกิดอุบัติเหตุและผู้ประสบอุบัติเหตุคนแรกถูกช่วยชีวิตดึงขึ้นจากน้ำก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลศิริราชซึ่งอยู่ติดกัน เมื่อหน่วยกู้ชีวิตนำผู้ประสบอุบัติเหตุขึ้นจากน้ำก็เริ่มต้นปฐมพยาบาลณที่เกิดเหตุก่อนนำส่งโรงพยาบาลศิริราช รถพยาบาลจากโรงพยาบาลและหน่วยกู้ภัยต่างๆมาถึงบริเวณหน้าตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลศิริราชที่นี่มีแพทย์และพยาบาลกว่าหนึ่งร้อยคนมาคอยรับถึงหน้าตึก ผู้ประสบอุบัติเหตุทยอยมาถึงนาทีต่อนาทีผู้ที่มาถึงภายในสิบนาทีแรกส่วนใหญ่บาดเจ็บเล็กน้อยคือผู้ที่สามารถหนีออกจากโป๊ะมรณะได้ตั้งแต่แรกมีทั้งสิ้นสามสิบเอ็ดคนแพทย์ปฐมพยาบาลและตรวจดูอาการก็สามารถกลับบ้านได้ เวลาผ่านไปนับชั่วโมงจำนวนผู้ประสบอุบัติเหตุที่มาถึงมือหมอเริ่มน้อยลงแต่ในแต่ละรายที่มาถึงล้วนมีอาการหนักขึ้นตัวเขียวซีดถึงขั้นหมดสติแพทย์พยายามช่วยหายใจและนำน้ำออกจากปอดจนสามารถช่วยชีวิตได้อีกสี่ราย จนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาผู้ประสบอุบัติเหตุที่มาส่งโรงพยาบาลหลังช่วงนี้ล้วนเสียชีวิตแล้วแม้แพทย์พยายามระดมช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก็ตาม นายแพทย์สิงห์พันธ์ทองสวัสดิ์หัวหน้าสาขาอุบัติเหตุโรงพยาบาลศิริราชเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตจนถึงช่วงบ่ายเป็นจำนวนสิบแปดราย
ส่วนใหญ่ก็หยุดหายใจเขียว เพราะว่าหยุดหายใจ มีน้ำไปไปขัดขวางการทางเดินหายใจครับส่วนใหญ่เป็นครับ
และที่ยังรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลขณะนี้มีอาการอย่างไรบ้างครับ
มีทั้งหมดเจ็ดรายนะครับสามรายนั้นอาการดีก็ยังให้ออกซิเจนให้ยา ป้องกันการติดเชื้อโรคอยู่ แล้วก็คอยดูอาการต่อไป ส่วนอีกสี่รายนั้นค่อนข้างหนักคือไม่ค่อยรู้สึกตัว เนื่องจากสมองขาดเลือดนานนะครับ
การกู้ซากโป๊ะเรือซึ่งจมอยู่ใต้น้ำและคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตติดอยู่อีกจำนวนมากยังทำได้ล่าช้าเนื่องจากต้องรอขออนุญาตจากเจ้าของเรือซึ่งเวลาผ่านมาเกือบครึ่งวันแล้วก็ยังไม่มีคำตอบใดๆ โป๊ะเรือที่เกิดเหตุเป็นของบริษัทสุภัทราจำกัดซึ่งได้รับสัมปทานให้ดำเนินกิจการท่าเรือโดยสารข้ามฟากจากกรุงเทพมหานครเป็นเวลาสามปีเพิ่งหมดสัญญาเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างจะขออนุญาตดำเนินการต่อในขณะที่กรุงเทพมหานครกำลังจะโอนให้กรมเจ้าท่ารับไปดำเนินการให้เป็นท่าเรือโดยสารสาธารณะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจึงอยู่ในข้อถกเถียงที่ว่ายังอยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทสุภัทราหรือไม่เนื่องจากยังไม่ได้ส่งมอบให้กทม
ในระหว่างที่ให้สัมปทานอยู่นี้รัฐบาล คณะรัฐมนตรีก็มีมติว่าหากอยากจะจัดระบบท่าเรือนั้นให้เป็นระบบ ได้มาตรฐานสากลเพราะว่าการเดินเรือนี่จะมากขึ้นนะครับก็จึงมีมติว่าถ้าถ้าใดหมดสัญญาแล้วก็ส่งมอบนั้นให้กรมเจ้าท่ารับไปปรับปรุงเพื่อให้เป็นท่าสาธารณะ ทีนี้วันตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในระหว่างเมื่อหมดสัญญาในวันที่สามสิบพฤษภาเนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะขอเลิกแล้วก็โอนให้กรมเจ้าท่า
อันนี้มันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเพราะไม่มั่นคง มันไม่ได้หักมันไม่ได้อะไรไป แต่ของซึ่งรับน้ำหนักได้แค่นี้เอาน้ำหนักเกินไป มันจมลงไปเนี่ยอันนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวกับกับความมั่นคงแข็งแรง มันเกี่ยวกับการควบคุมว่าให้คนลงไปในโต๊ะเกินจำนวนที่โป๊ะจะรับได้หรือเปล่า
เราเองเนี่ยก็เข้มงวดกวดขันอยู่ แต่ว่าเราก็ยอมรับว่า มันคนจำนวนมากเรามีเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลที่ท่านี้ด้วยซึ่ง รัฐบาลเนี่ยให้ ลูกจ้างชั่วคราวมาเจ็ดสิบกว่าคนแล้วก็มากระจายอยู่ตามท่าต่างๆ
โป๊ะเรือที่เกิดเหตุมีขนาดประมาณ หกคูณสิบห้า เมตร รับน้ำหนักได้ หกสิบ คน ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โครงหลังคาเป็นรูปโค้ง ต่อเชื่อมกับโครงเหล็ก ส่วนด้านล่างเป็นพื้นไม้ที่รองรับผู้โดยสาร เป็นเหมือนอ่างเหล็กท้องแบนสองตัวเชื่อมต่อกัน เมื่ออ่างรับน้ำเข้าไปมากๆ จึงเป็นสาเหตุสำคัญให้โป๊ะค่อยๆจมลงเรื่อยๆ ซึ่งผู้บัญชาการสถานีทหารเรือกรุงเทพให้ความเห็นว่าลักษณะของโป๊ะเช่นนี้เมื่อจมอยู่ใต้น้ำจึงเหมือนกรงเหล็กที่ปิดกั้นจนคนออกไปไม่ได้
คือหลังคาเนี่ยมันเป็นหลังคาเหมือนกับท่อน้ำที่ปิดฝาท้ายแล้วก็ฝานครึ่งและคว่ำไว้และเรียงเรียงกันเหมือนกับตัวหนอนแล้วก็จะมีโครงเหล็ก กั้นอยู่เพื่อรองรับโครงหลังคาที่ผมว่านี้เพราะฉะนั้นเมื่อโป๊ะนี่จมลงไปเนี่ยนะฮะคนที่กระจายออกก็กระจายออกไปส่วนคนที่อยู่ในจะถูกหลังคานี่ครอบเมื่อครอบแล้วถึงแม้เขาจะว่ายน้ำเป็นและคนที่ติดอยู่จำนวนมากเนี่ยเขาว่ายออกไปเขาจะติดกรงเหล็กที่ว่านี้ทำให้ผมคาดว่านี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาออกมาไม่ได้ถ้าถ้าหากว่าเป็นโป๊ะที่เปิดหลังคาแบบโป๊ะที่ฐานเรือใช้อยู่โอกาสสูญเสียคงจะเกิดได้ยากมากนะครับ
ครับจากที่เราได้ดูคลิปข่าวนะครับเกี่ยวกับ การโดยสารทางเรือนะครับอุบัติเป็นอุบัติเหตุนะครับอุบัติภัยทางน้ำนะครับเป็นมหันตภัยนะครับที่ เราเห็นแล้วก็ เกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่ทำตามมาตรการที่ทางเจ้าหน้าที่เขากำหนดไว้นะครับการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางน้ำนะครับก็จะเป็น มหันตภัย ทางสายน้ำนะครับฆ่าชีวิตของเรานะครับเพราะปัจจุบันในประชาชนนะครับหันมาใช้ เส้นทางการจราจรทางน้ำมากขึ้นนะครับแต่หากขาดความระมัดระวังนะครับก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิด อุบัติเหตุทางน้ำนะครับเพื่อความปลอดภัย ก็ขอแนะนำนะครับ วิธีโดยสารเรืออย่างปลอดภัยนะครับ ดังนี้นะครับก็คือนะครับ การ ยืนรอเรือบนโป๊ะนะครับก็ไม่ควร ยืนเรือ รอเรือบนโป๊ะนะครับเพราะขณะที่เรือนะครับเข้าเทียบท่านะครับเข้าจอดนะครับคลื่นก็อาจจะซัดทำให้เรือนะครับมีการโคลงเคงจนผู้ที่ยืนอยู่บนเรือก็เสียการทรงตัวนะครับก็อาจจะพลัดตกน้ำได้นะครับควรยืนรอเรือภายในเส้นสีเหลืองที่เจ้าหน้าที่หรือ บริษัทโป๊ะเขากำหนดไว้นะครับ การขึ้น ลงเรือนะครับก็ขอให้รอเรือเทียบท่าให้สนิทเสียก่อนนะครับจึงเดินขึ้นลงเรืออย่างเป็นระเบียบนะครับและไม่ ลงเรือเรือนะครับที่ที่บรรทุกเกิน เกินอัตรานะครับเพราะอาจเป็นสาเหตุให้เรือล่มได้นะครับการโดยสารทางเรือนะครับก็ให้กระจายการนั่งบนเรืออย่างสมดุลนะครับหลีกเลี่ยงการยืนนะครับบริเวณท้ายเรือหรือกาบเรือนะครับเพราะเสี่ยงต่อการพลัดตกน้ำนะครับไม่หยอกล้อเล่นกันหรือเดินไปมานะครับเพราะอาจจะทำให้เรือเสียการทรงตัวนะครับหากเรือมี อาการเอียงหรือไหวนะครับให้นั่งนิ่งๆนะครับอย่าตื่นตระหนกนะครับให้พยายาม ฝืนอาการเอียงของเรือนะครับที่สำคัญนะครับควรสวมเชือก ชูชีพนะครับทุกครั้งนะครับที่โดยสารเรือนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือของมึนเมาทุกชนิดนะครับ หากเกิดเหตุฉุกเฉินจะไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างปลอดภัยนะครับนี่คือ การ ปฏิบัติตัวนะครับในการโดยสารเรือนะครับ การปฏิบัติตนกรณีเกิดการ เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับกรณีพลัดตกเรือนะครับก็ให้คุมสติให้มั่นนะครับพยุงตัวลอยน้ำโดยนะครับใช้ขาสองขาตีน้ำนะครับ พยายามหาที่เกาะยึดเกาะนะครับเพื่อรอการช่วยเหลือนะครับ หากนะครับ เรือโดยสารล่มนะครับก็พยายามว่ายน้ำผลักออกจากเรือโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อป้องกันการดูด น้ำ การน้ำดูดเข้าไปในท้องเรือนะครับ ว่ายน้ำออกจากใบพัดเรือให้มากให้เร็วที่สุดนะครับถอดสิ่งของที่ ถ่วงนะครับน้ำหนักออกให้หมดนะครับ รวมทั้งพยายาม คว้าสิ่งของที่ลอยน้ำได้นะยึดตัวหรือพยุงรอการช่วยเหลืออย่าฝืน ว่ายน้ำเข้าหาฝั่งเพราะอาจจะหมดแรงหรือเป็นตะคริวจนทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้นะครับ ต่อไปนะครับการช่วยเหลือคน กรณีคนจมน้ำนะครับ หาก ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับไม่ควรลงไปช่วยเหลือหรือผู้ช่วยเหลือผู้ที่พลัดตกน้ำนะครับเพราะคนตกน้ำนะครับจะมีอาการตื่นตระหนกนะครับ อาจกอดรัดทำให้จมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่นะครับให้ใช้วิธียื่นนะครับไม้หรือโยนสิ่งของที่สามารถลอยน้ำได้นะครับเช่น เชือกชูชีพนะครับ ถังน้ำแกลลอนนะครับเป็นต้นนะครับให้ ผู้ที่จมน้ำยึดเกาะ ลอยตัว เข้าหาฝั่งหรือพยุงตัวการรอการช่วยเหลือนะครับ กรณีไปช่วยเหลือคนจมน้ำนะครับให้ว่ายเข้าหาทาง ด้านหลังนะครับพร้อมจับตัวผู้ประสบ เหตุลอยตัวในท่านอนหงายนะครับให้ใบหน้าพ้นน้ำนะครับจากนั้นให้ประคองตัวเข้าหาฝั่ง หากผู้ที่ประสบเหตุหยุดการหายใจให้ทำการผายปอด และ นำส่งโรงพยาบาลทันทีก็คือทำการ ซี พี อาร์ นะครับแล้วก็ รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในการแนะนำชุมชนริมน้ำ ในการรับมือน้ำล้นตลิ่งนะครับ ในช่วงฤดูฝนของทุกปีนะครับบ้านเรือนที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำนะครับริม แม่น้ำพื้นที่นอกแนวขั้นกันน้ำนะครับมักจะได้ผลกระทบจากการภาวะน้ำล้นตลิ่งนะครับจึงขอแนะนำวิธี รับมือนะครับภาวะน้ำล้นตลิ่งนะครับ ประชาชนนะครับตรวจสอบนะครับ การขึ้นลงของน้ำนะครับนำกระสอบทรายมาเสริม แนวกั้นน้ำให้สูงขึ้นนะครับพร้อมดูแลนะครับ คันกั้นน้ำและเสา บ้านนะครับให้อยู่ในสภาพ มั่นคงแข็งแรงนะครับเพื่อป้องกันกระแสน้ำซัดนะครับทำให้คันกั้นน้ำและบ้านทรุดตัว พังลงมานะครับ ขนย้ายนะครับสิ่งของที่มีค่านะครับและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ให้พ้นจากแนวระดับน้ำท่วมถึงนะครับ รวมถึงตรวจสอบนะครับสะพานนะครับที่ใช้เป็นทางเดินชั่วคราวมิให้อยู่ในสภาพผุพังหรือ มี ตะไคร่นะครับเกาะเพราะจะทำให้ลื่นถลายพัดตกน้ำได้นะครับ ต่อไปนะครับเกษตรกรนะครับผู้ยึดกระชัง ผู้ทำเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ น้ำนะครับก็ทำให้กระชังแน่นหนานะครับเสริม คันกั้นน้ำให้สูงขึ้นนะครับเพื่อป้องกันพื้นที่เกษตรได้รับความเสียหายนะครับพร้อมจัดเตรียมนะครับเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่ รวม <coughs> รวมทั้งเก็บผลผลิต ที่อยู่ให้ ระยะที่เก็บเกี่ยวนะครับต่อไปนะครับเรามาดูนะครับการเตรียมรับมือหนีภัยจากน้ำท่วมนะครับ ชุมชนที่ตั้งอยู่ ในพื้นที่เสี่ยงน้ำนะครับ น้ำท่วมนะครับที่ลาดเชิงเขานะครับที่ลุ่มน้ำแม่น้ำและทางน้ำไหลนะครับผ่านมีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับและน้ำป่าไหลหลากนะครับขอแนะนำวิธีเตรียมการรับมือนะครับและการหนีภัยน้ำท่วมอย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะมีพวกพื้นที่ลุ่มน้ำแม่น้ำนะครับแล้วก็ทางน้ำไหลผ่านนะครับที่เราต้องเตรียมการรับมือนะครับ ต่อไปนะครับก่อนการเกิดอุทกภัยนะครับก็ให้มัน ติดตามพยากรณ์อากาศนะครับและประกาศแจ้งเตือนปฏิบัติตามคำเตือนอย่างเคร่งครัดนะครับ จัดเตรียมเครื่องดื่มนะครับที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคไฟฉายเทียนไขอาหารแห้ง ของใช้ อื่นๆที่จำเป็นไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับปรับ สภาพแวดล้อม บ้านให้พร้อมรับมือน้ำท่วมนะครับบ้านที่อยู่ริมน้ำให้นำกระสอบทรายนะครับมาจัดวางเป็นแนวกั้นน้ำ ของน้ำนะครับส่วนบ้านที่อยู่ในเขตชุมชนที่มักเกิดน้ำท่วมขังให้ทำความสะอาด ท่อระบายน้ำนะครับ มิให้มีเศษขยะนะครับกีดขวางทางน้ำไหลนะครับ ขณะเกิดอุทกภัยนะครับกรณีน้ำท่วมไม่รุนแรงนะครับให้ขน ย้ายของสิ่งของนะครับ ขึ้นที่สูงนะครับพร้อมตัดกระแสไฟ ภายในนะครับ บ้านและย้ายปลั๊กไฟนะครับให้พ้นจากระดับน้ำท่วมถึงนะครับ กรณี น้ำ ท่วมรุนแรงจนต้องอพยพ ก็ขอให้ตั้งสติอย่าตื่นตระหนกนะครับให้ ให้ความช่วยเหลือเด็กและคนชราก่อนนะครับ โดยหนีไปตามเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับ จาก แนวไหลของน้ำนะครับหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการข้ามน้ำลำน้ำที่มีระดับสูงเหนือหัวเข่านะครับ และบริเวณที่น้ำ ไหลเชี่ยวกรากนะครับเพราะอาจจะถูกน้ำพัดหรือได้รับอันตรายจากท่อนไม้หรือก้อนหินที่ลอยมาตามน้ำนะครับ ห้ามขับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ฝ่าบริเวณที่มีน้ำท่วมสูงนะครับเพราะ ความรุนแรงของน้ำอาจจะพัดรถหรือตัวเราเนี่ยจมน้ำได้นะครับต่อไปนะครับเรามารู้ อันตรายนะครับ และช่วยป้องกันในช่วงน้ำท่วมนะครับ การดำเนินชีวิตในช่วงน้ำท่วมก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจาก อุบัติภัยต่างๆนะครับก็เพื่อให้การ ใช้ชีวิตในช่วงน้ำท่วมเป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับขอเตือน ภัยที่เกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วม ดังนี้นะครับก็การจมน้ำนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับการเดินลุยน้ำลงลงนะเล่นน้ำนะครับพายเรือหรือจับสัตว์น้ำในบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากนะครับ ไม่อยู่ใกล้บริเวณน้ำไหลนะครับ ผ่านที่ร่องน้ำที่มีระดับสูงเหนือเข่านะครับเพราะ ความรุนแรงของกระแสน้ำนะครับพัดอาจ พัดเราจมน้ำเสียชีวิตนะครับ ใช้นะครับไม้สำรวจนะเส้นทางหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำในช่วงกลางคืนนะครับหากจำเป็นนะครับใช้ไฟฉาย ส่องนะครับ ทางเพื่อป้องกันการพัดตกท่อระบายน้ำหรือบ่อน้ำนะครับนำวัสดุที่สามารถลอยน้ำได้นะครับเช่นห่วงยางถังแกลลอนลูกมะพร้าวขวดพลาสติก ยางในรถยนต์เป็นต้นนะครับมายึดเกาะขณะเดินลุยน้ำและช่วยเหลือผู้ที่พลัดตกน้ำนะครับ ห้าม การโดยสารเรือนะครับก็ให้สวมอุปกรณ์ชูชีพนะครับนำอุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้นะครับติดไว้ในเรือเพื่อ ลอยตัวช่วยเหลือ กรณีเรือล่มนะครับ กรณีลงจับสัตว์น้ำนะครับ ก็ขอให้เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงน้ำท่วมไม่ควรอยู่ใน น้ำเป็นเวลานานๆเพราะเกิดทำให้เกิดเป็นตะคริวหรือเสียชีวิตได้นะครับดูแลเด็กผู้สูงอายุและ ผู้พิการอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างปลอดภัยนะครับ หากพลัดตกน้ำก็จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่ากลุ่มอื่นนะครับแม้จะเป็น น้ำที่ นิดเดียวก็ควรสวม เสื้อชูชีพนะครับหรืออุปกรณ์ที่สามารถพยุงตัว ได้ในขณะเดินลุยน้ำที่ท่วมสูงหรือพายเรือเพราะกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากอาจจะทำให้ร่างกายไม่สามารถต้านแรงน้ำ ได้ ส่งผลให้ จมน้ำเสียชีวิตได้นะครับต่อไปเรามาพูดถึงนะครับการ ที่มี มีกระแสไฟฟ้านะครับที่เราอยู่นะครับเราควรปฏิบัติอย่างไงนะครับ กรณีไฟฟ้าดูดนะครับก็ให้ตัดกระแสไฟฟ้าที่แผงสวิตช์ไฟรวมหรือ สับสวิตช์ไฟฟ้าลงพร้อมย้ายสวิตช์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าให้พ้นจากระดับน้ำท่วมถึงนะครับ ก่อนนะครับนำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้ในงานนะครับควรตัดควรตรวจสอบนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่สภาพ ที่ปลอดภัยนะครับผู้ใช้งานไม่อยู่บนพื้นที่ ชื้นแฉะนะครับ พร้อมสวมรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเปิดใช้เครื่อง ใช้เครื่องไฟฟ้าแล้วพบสิ่งผิดปกตินะครับก็ เช่นมีกลิ่นเหม็นนะครับมีเสียงดังมาจากเครื่องนะครับเป็นต้นให้หยุดใช้เครื่องทันทีนะครับ พร้อมนำไปให้ช่างผู้ชำนาญในการซ่อมให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะครับ ต่อไปนะครับห้ามใช้และสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวเปียกนะครับ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเปียกน้ำนะครับห้ามนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมมาใช้อย่าง ใช้งานอย่างเด็ดขาดนะครับก็จะทำให้ กระแสไฟฟ้าดูด จนเสียชีวิตนะครับ ไม่เดินลุยน้ำและพายเรือนะครับเข้าใกล้แนวเสาไฟฟ้านะครับเพราะหากมีกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับก็จะทำให้ เกิดอันตรายจากการถูกไฟฟ้าดูดหรือเสียจนเสียชีวิตนะครับนี่คือ การ ป้องกันการไฟดูดนะครับต่อไปนะครับมาดูโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมนะครับก็เราจะทำตัวยังไงนะครับ หนึ่งอันดับแรกนะครับก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะครับสด ใหม่นะครับและดื่มน้ำ ที่ต้มสุกหรือผ่านการ แกงสารส้มฆ่าเชื้อก่อนนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ เพื่อป้องกันนะครับโรคระบาดในช่วงน้ำท่วมนะครับเช่นไข้หวัดปอดบวมตาแดงโรคระบบทางเดินอาหารเป็นต้นนะครับล้างเท้าให้สะอาดนะครับล้างเดินลุยน้ำนะครับจะช่วยป้องกันโรค น้ำกัดเท้าโรคเท้าเปื่อยและโรคที่อันตรายก็มีโรคฉี่หนูด้วยนะครับ ต่อไปนะครับการถ่ายอุจจาระลงก็ ถุงพลาสติกนะครับก็และใส่ปูนขาวลงไปเล็กน้อยนะครับพร้อม ปิดปากถุงนะครับให้แน่นแล้วใส่ถุงดำซ้อนอีก ชั้นนะครับก่อนนำไปทิ้งในบริเวณที่จัดไว้นะครับห้ามถ่ายอุจจาระลงน้ำอย่างเด็ดขาดเพราะจะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อ มี การ น้ำท่วมนะครับเราก็มาดูนะครับการ เพลิงไหม้นะครับเราก็จะ มีการใช้ไฟที่เป็นเกี่ยวกับใช้ตะเกียงใช้เทียนนะครับก็การใช้เทียนและการ ใช้ตะเกียงนะครับน้ำมันก็จะจุดไฟให้แสงสว่างอย่างก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับและระดับไฟและ ต้องดับไฟให้สนิททุกครั้งหลังการใช้งานนะครับรวมถึงระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นพิเศษนะครับเพราะการ เพราะหากกระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะครับนอกจากจะทำให้ไฟดูดเสียชีวิตแล้วยังเพิ่มความ เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้บ้านอีกด้วยนะครับต่อไปนะครับของมีคมนะครับ เมื่อมีการน้ำท่วมนะครับก็จะมีเศษอะไรเนี่ยของมีคมเยอะนะครับการออกไปไหนมาไหนนะครับก็ควรจะมีการสวมรองเท้าบูททุกครั้งที่เดินลุยน้ำนะครับเพื่อป้องกันการเหยียบเศษวัสดุและของมีคมที่อยู่ ใต้น้ำนะครับ ต่อไปสัตว์มีพิษนะครับเมื่อมีน้ำท่วมน้ำลดแล้วก็จะมีสัตว์มีพิษนะครับมาอยู่ในบริเวณที่พักอาศัยของเรานะครับก็ ให้มีความระมัดระวังนะครับสัตว์มีพิษที่อาจหนีน้ำนะครับเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านของเราโดยเฉพาะบริเวณ ใต้รองเท้านะครับ เสื่อนะครับ พร้อมปิดฝาภาชนะกักเก็บน้ำให้มิดชิดนะครับเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่อาจเป็นพาหนะของโรคในช่วงน้ำท่วมนะครับ นี่คือ เกี่ยวกับภัยพิบัติทางน้ำนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้น้องๆพักประจำชั่วโมงก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ เรามาเรียนต่อนะครับเกี่ยวกับ ภัยพิบัติแผ่นดินไหวและคลื่น ยักษ์สึนามินะครับช่วงนี้เราพักก่อน สิบนาทีครับ